อ้า ภารกิจตามล่า หมอกในวันนี้ เอาวันนี้ถูกแล้วว่ะ คิดถึงแล้วเหรอที่มาเมื่อนี้ มาลงสิครับรออะไร เอามาไก่แฮะ ก่อน แคปชั่นเดิมยามาฮ่าที่หนึ่งในใจคุณ โอ้ มาช้าเกิน
ผมบ่แม่น
ฮะ
แม่นบ่ แม่น เออ
ใช่ว่ะ
แล้วคือบ่ลงมาทักทายหน่อยวะ
อ๋อเราก็สิกลับแล้วละ
คือสิจอดแต่ก็บ่จอด
Later.
อ่ะออกกล้องออกกล้องนี่เป็นครับ พวกขาวโบ้ครับข้างหน้า เท่อากาศโคตรเย็น น้ำไหลแล้ว ก็ได้มาโดนแล้วเนาะ น้ำขึ้นแล้ว น้ำมากแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศโคตรดี
จอดนี่ได้เดียวครับ
น้ำไหลกว่าเก่าวะปอน
น้ำขึ้นแล้ว
ตอนนั้นจำได้เลย
เฝ้าไทยเฝ้าไทยฮะคน
ตอนนั้นจำได้
คนไทย
อยู่หมองนั้นมันสิเป็นกอยาวๆเด้แม่นบ่
แม่น
แล้วนี่
ไปแล้วน้ำท่วมเกาะแล้ว
เดี๋ยวสำนั้นละ
เที่ยคอนแด ม ดามดาม
ฮะ อันไหน
คุณคุณเหรอ
<laughs> ก็รู้ๆกันอยู่
บ่บ่คุณค่ะ แม่ค่อยคุ้นค่อยนั่งอยู่
A few moments later.
คนมาเรื่อยๆอยู่ด้วยล่ะ โอ้ยมองนี่ก็ว่าปรับปรุงตะเกียนะ มองนี่ก็บ่เฮ็ดดีๆเที่ยนะ ก็ได้เขามาโดนแล้วเนาะ อุ้ยบังไม่อย่างเขาไปตลาดแค่เป็น คนมาหลายอยู่ด้วยล่ะ จอดรถกันอีกแล้ว จอดอย่างนั้นซุมนี่
เราต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่าน
ไม่เอาไม่เอาเราไม่คัดลอกเขาสิ เอาเขามองอะไรกัน เขามองอะไรกัน
พวกมนุษย์
เฮ้ยใครยะ
มัน
เบิ่งกูบะแบง เบิ่งกูบะแบง มองอะไรกัน
อุ้ยน้องมองอะไร
นี่นะครับเจ้าของเพจตากล้องหุ่นหมี
แสดงว่ามันมีคนของมาด่วนจริงนะก็เดี๋ยวมัน
ยังไม่มี
<laughs> สร้างซะ
ยังไม่ <laughs> ยังไม่มีก็ตั้งชื่อให้แล้ว
สัตว์หนาแม่งไม่หรอก
ใจเย็นใจเย็น
มอง
ใจเย็น
เดี๋ยวซีโอและโอเพน
ป่า จัดป่าใจเย็น
เจ้าของเพจตากล้องคนนี้นะครับ
ที่กำลังจะสร้างเร็วๆนี้
อย่าลืมมากดติดตามนะครับ
มองหนากันนะครับ
จะสร้างหรือไม่สร้างก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อยู่ดีว่ามี
ขึ้นไปข้างบนไหมครับ
โอ้หมอกได้ขึ้นไปแล้วหมอกนะ
เป็นยังครับ
ถล่มถล่มถล่มลง
บอกกันนกเสีย
ดึกเลย
ใจเย็น
ดึกเลย
เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย
ดึกเลยหมวกเจ้าแล้วดึกวะ
มันคือกวางป่านะฮะ
ว่ามันบอกแย่เยอะบอกไอ้บ้า
หมวกเจ้าไอ้ฟังเลยดึกเลย
หมอกลวยวี
พ่อควยเลยครับ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าแนมอย่าแนม อยากเปิดก็
เขาสวยเชียว
อยากเปิดก็เปิด
เอามาคืนไปเลย
ฮะ
บอกมีหลายบอก
เฮ้ย ไม่คิดจะถ่ายรูปสักรูปเหรอ
หนูไม่ใช่ไหมหนูไม่ใช่มัน
ต้องกระจกนะ
มา
ใช่แน่
เบิ้งวะ
นกนุ้ง
นกนูโอ้ยยายแล้วไข่เลือดออกแล้ว
กัด กัดกูไม่แต่ไข้เลือดออก
เฮ้ย นกนุ้ง
ตายพอดีครับนี่ครับเลี้ยงป่าสัตว์สงวน
แต่เบื้องหน้าอันนี้อันแล้วไทยแล้วก็ยีใส่เบิดอะบ่มีการตรงกันตัดทั้งสิ้นไปเลย
ถูกต้องครับมันคือความเรียลลิตี้
เรียนลิจี้
ห้าสิบนาทีอะห้าสิบหกนาทีโอ้
ละมั่ง ละเลย
ละมั้งแสดงว่าเอ่อสัตว์ตัวนี้ไม่ค่อยแน่ใจสินะ
ไม่ค่อยแน่ใจเฮ้ไม่ค่อยแน่ใจ
ละมั้ง
ละมั้งเนอะ ดูอะไรอ่ะมองอะไรอันนี้ มองอะไรนี่
เบิ่งดูตัวใดที่เพิ่นจับได้อยู่ขอนแก่นเพิ่นเอาไว้นี่นะ
อยู่กงพูน เฮ้ย เฮ้ยนอกจากนกยูงเรามีนกชนิดอื่นด้วยอ่ะ
รองเท้าที่มันสีส้ม
นกหัวควาน
นกหัวควาย
นกหัวควานก็ที่
แสดงว่ามันอารมณ์ดีแหละ
ไม่ เป็นหัวควาน
หัวควายหัวควาย
ไม่ใช่เอ้า
เอาก่อน
นกยูงไทย
ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ อยากจับมือจับมือ
อันนี้เขาเรียกว่าลิงโกกใช่ไหม
ไปแน่
เออครับ
ลิงโกก
ไปแน่
ไม่ใช่ครับนี่คือชะนีครับ
อันนี้อันอันแมนอันพยาบาลนอนอยู่ขอนอกอ่ะ
มันไม่ใช่โกก
อ๋อ
ไม่ใช่ครับมันคือชะนี
อ๋อที่ถ่ายรูป
มองอะไร
เฮ้ย
อย่าอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ใส่
สองมือนะก่อน
ใส่ถุงมืออยู่ใส่ถุงมืออยู่ โอ้หัวนมยันวะ
โอ้ยมีแต่สัตว์มันก็ไม่เว้นเนาะ
แสดงว่า เยอะแล้วเนาะ
หนาหี
เขากับมันเห็นเดี๋ยวมัน
โอ้ย
นี่ชะนีของแท้
เฮ้ย
ฮัลโหล
ลาย
เฮ้ยอย่าหันหลังให้กันดิ
แง่ดักแง่ดักด้วยแง่ดักมั้ง
แง่ไหมล่ะ
บ่กล้าแง่เพิ่นบ่ให้แง่
ไม่เหม็นเจ็บไอ้ปักเลย
ห้อยโหนใช่
โอ้มีหัดอูเปไปให้นอนนะ
สรุปมันอูหรือปี
โอ้กูวายุคือเป็นสี
เฮ้ยลิ้นตัวนี้เว้ย
เฮ้ยลิงคิวลิงคิว
ไอ้นี่มันผิวอ่ะ เดี๋ยวเขาเขาเอามาจากลพบุรีหรือเปล่าพวกนี้
เป็นลิงเลย
ยิงเขียวเลยเบิ่งเบิ่งลิ้นมัน
มาไม่ได้ขัวกล้อง
เฮ้ยเบิ่งขำมัน
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยหมอนี่ทรงผมบูเฮ้ย
เดือดลิง
มาแม่น
ยิงคิวใส่ความยิงคิวใส่ความไอ้ปักยิงคิวใส่มันด้วย
เฮ้ย
ไอ้ปักจะยิงคิวใส่มันด้วย
มันเห็นกูดอกมันมองกล้อง
เดือดลิงเหรอ
มองอะไรวะ มันคืออย่างวะ อย่างแดงแดง
ไอ้มึงหัวมึงหัวไอ้บัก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 บึงทีไอ้บักพอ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 
แดงคือดากบัว ฮะ
หอย
กระพริบตาพี่มีพี่
ยี่มีหนุมานแบบอันนี้อยู่ในรามเกียรติ์
เออกระสุนนี่แล้วเนี่ย นี่หน้าแดงๆนะ
ลิงลพบุรี
เออที่ว่าตีกันย้อนน้ำเปรี้ยวอะละ
นั่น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 ก็
ญาติน้ำเปรี้ยว
มันเหลียวมองเขาก็จังแบบ ที่หาเรื่องตลอด
ตัดเด็กระวังเด็กนั่นเด็กอะ เด็กอยู่เลยตัวระวังเด็ก
ต้องบ่อยปักระวังเด็กเด็กเยอะ
เฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยพญาวานอน
นี่ นี่นี่ว่าเขามาจากผมอุ้ยลิงกกดักแดง
น้องเกาอะไรอ่ะเกาให้
เอออันนี้ก็เป็นอุปูอุปูดีแท้
ขั้นขี้กาก
เศรษฐกิจบ่ดีกินฮอดใบไม้วะ
เสียงอะไร
ปัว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 
มันบีบแต่
นี่นะครับที่มาของคำว่าชะนีนะครับ
ใครบอกเย่ลิง
ใครเอาไงหับไม่ไหวแล้ว โอ้ยอย่าปากดูเลยนะอย่าเรียก
เอออย่าปากไหลนะ
โอ้ปันมึงสูว่าบ่ปันเรื่องใคร
น้อง
เฮ้ย
เดี๋ยว
เราไปดูเต่ากันดีกว่า
น้องไข่ใหญ่เหมือนกันนะเรา
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่คือเต่า
เดี๋ยว
ท่านผู้เฒ่าเต่า
เอ้ยมันเป็นงู
โอ้ยแย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหมตรงนี้อ่ะ
ฮะนู่นกงกงล่าสุด
งูไม่ไหน
เป็นโกงอันนี้
แต่นี่กงจระเข้
เฮ้ยกินในปากวะอิ่มไหม
ไม่อะ กินกูไม่น่าจะอิ่ม
แต่กี้นะลูกกงไปทีละงูอยู่ขอบกรง
ตัวปลอมตัวปลอม
งูอยู่ปลอมเราลงไปเลยละ
งูไหนวะ
กงนี่อะไรเนี่ย
จะเบิ่งได้ขอบขอบมันน่ะมันมักอยู่อะ
เอ้ยระวังพ่นพิษเลย
มันมักอยู่ขอบขอบได้เป็นขอบดีๆ
บอ งูเหลือม
งูเหลี่ยม
เอองูเหลือมงูหลามเดี๋ยวเห็นแล้วนะ
งูเหลี่ยม
ได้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 
อยู่ทางไหนนะครับผู้ใดเห็นบอ ตัวเบลอเลย
ใหญ่กว่านี้ก็เฮาอีก
มันกำลังนอนอยู่เลยปล่อยอย่างตั้งหัวมันน่ะ
พี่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 ยูพี่
ไหน
กูไปหัวงูแบบ
ไม่มี
นี่ในโค้งใหม่น่ะ
เออตัวพวกนี้น่ะ
อ๋อ
เออสองตัวมัน
เดี๋ยวนั่นคือ
ยังสัมผัส
ตะกี้ตะกี้มันก่ออยู่นี่ละเออ
งูหลาม เฮ้ยบอแมนนี่ในนั่นคืองูเหลือมและนี่คืองูหลาม
งูที่เพิ่นเอาไก่ให้
คือว่าสันแหละ
เบื้องไล
มันต่างกันครับนี่สัมผัสผมเลย
มันมีเบิ่งเฟซได้บ่เบิ่งเฟซได้บ่ใหญ่กว่านี้ก็
ตระกูล คนละอัน
นี่ก็หำผมหน่อยนึง
เจ้าเหรียญ
กูต้องเซ็นเซอร์อีกแล้วสินะ นี่สิบแปดบวกอีกแล้ว
นี่ก็หำผม
ใหญ่กว่านี้ก็ทำ
เพราะว่าตอนนั้นจำได้เลยมันนอนอยู่นี่นะพอเห็นจักคนพอ
นั่นแหละรูปม้าแล้วมื้อนั้นเด้อ
เว้ย คนชิงลุก เนี่ยน่ะเบิ้งเอาสัญญา นะครับเอ่อมาสู่ช่วงความรู้มันนี่นักเรียน งูเหลือมนะครับเบิ้งง่ายๆครับนี่คือหัวลูกศรครับมันจะเป็นหัวลูกศรอยู่ตรงนี้
ครับ
ลายมันจะเป็นระเบียบ
นี่ขนาด
แต่ขั้นงูหลามมันจะมันจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วลายมันจะบ่เป็นระเบียบ
อันนี้จะอ่านกันเหรอครับ
เออกูรู้ครับ
นึกว่านึกว่ามีความรู้
อันอันนี้ก็ความรู้แหละครับความรู้ที่ผมหูเบิ่งมา
แล้วผมนึกว่าจะอ่านไหมครับ
ซึ่งในธรรมชาติซุ้มนี่ดูลายทั้งคู่ครับ
นั่นบ่ครับ
แต่ถ้าเอาไปเพาะพันธุ์หรือไปเลี้ยงงูเหลือมจะเชื่อง
ลุงว่าหลามนะครับ
หลัง
ให้ครับ สำนักละครับจบช่วงความรู้ครับ
มันดับควยอะไรเนี่ยเฟอร์มิสพิตอน
โอ้
ไพ ทอน
Hermes Python ครับ
ไพทอนแวนเบตอนเตี๋ย
มาครับอยากเห็นชัดๆครับ
เรียนชาติอะไรเห็นงู
อันนี้ อันนี้งูหลามเห็นปะ
ถูกต้องครับเบื้องไล่แล้วมันคืองูหลามครับ
อันนั้นก็งูหลาม
ครับ
เหลื่อม
แล้วเหลือมมันจะอยู่ทางโค้งผุ่นครับ
เดี๋ยวมันมีจากตัวครับมันคือที่ตัวเงาแท้
เออประมาณสี่ห้าตัวเนี่ยละมั้ง
เป็นตาแซ่บใช่ปะ เฮ้ย
เฮ้ยขยับแล้วขยับแล้ว
มันเป็นตาแซ่บแท้
เฮ้ย ไปครับเราไปดูสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งเป็นข่าวมากันล่าสุด
เฮ้ยมันแบบ มีควาย
หมีหมา
เว้ย
มีหมาและมีควายครับ
ไอ้ยมองมองมีอีก
เออทั้งนี้คือนกนะครับ
โอ้บ่อยากไปทางนั้น
ทั้งนี้คืออ่าเราผู้ที่บ่สมหวังในความรักนะครับ
นี่นี่ตัวนี่
แล้วอันนั้นอันนั้นมันนกครับ
นะครับ มาหมด
<laughs> ก็นกบ่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยวนมาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับพี่น้อง
นกมาหมดเสีย
อะลิงมาโมเสส อ่ะ
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก็ความรู้อีกแล้วล่ะ
มันก็ตัวหน่อยเถอะ
นี่แหละครับ
เฮ้ยเพิ่นบ่ให้นิ้วมึงเบิ่งนิ้ว
อ่านะครับ นี่เป็น
เฮ้ยเบิ่งมันงงมันงงเบิ่งมันเฮ็ดน่ะ
นี่ก็คือความรู้อีกแล้วนะครับ ลิงมาโมเสสนะครับ เป็นหนึ่งในสัตว์ exotic ที่คนนิยมเลี้ยงนะครับ
เฮ้ยกูอยากได้เอาอาหารให้หมีวะเอางี้ได้ปะ
อยู่รอดๆจตุจักรนะครับ ไปหาซื้อได้ตัวละเท่าไหร่บ่รู้
หายตลาด
ครับ ที่จะตลาดจตุจักรครับจัดการเลยครับ อาหารมีฮาลิงยี่สิบบาทครับหยอดให้เพื่อนน้ำ
อ๋อหยิบเอาเลยว่าเลยเลย
เอาอย่าซัวปานนั้น
หยอดไม่ไอ้จ้อ
เอาถือกล้อง
เอ้าแซงจ่อแล้ว
อ้าวเฝ้าหยอดเฝ้าหยอด
A few moments later.
เฮ้ยเฮ้ย
นี่คือมีหมานะฮะ
มีมา
เอ๊ะ
มีมา
อันนี้
อันนี้มีปักเนี่ย
เออมีหมาครับ มีหมา
อันนี้มีมาเหรออันนี้มีปัก
ไม่ใช่
เดี๋ยวผมจะโยนให้เข้าปากมัน
มีหมาครับเป็นมีหมาทั้งสองกรง โอ้ดูน้องดูน้อง
ปลานอนหน่อย
เออเออ
ดูน้องนะครับ
โอ้มึงก็กินไปเนี่ย
โอ้ คือหมาอีหลีวะ
เอาจ้ะอ่ะโอเค
เอ้าเข้าปากพอดีอร่อยมากอันนี้มีอันนี้มีควาย
กูว่าหลุดของคอตายแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ้งให้
ยืนยืนยืน
โอ้ยกินกับบ่แม่น
มีหมา
โอเค น่ารัก
โอ้ปันปันมึง
เฮ้ยนี่หมี
น่ารัก
มึงทำดีปันปันมึงทำ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปทำดี
น่ารัก
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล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 
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอเค
เฮ้ยน่ารักเลยวะ
บ่แม่นตูดมานี่
เฮ้ยอยู่นี่นี่
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลปอนปอนปอนหยอดใส่มัน
ไอ้หิวหิวงำเอา
เอา
เกี่ยวเลย
ฮัลโหล เฮ้ย
โอ้คือดีกรอบด้วย
เออเออเออ
เฮ้ย เขาบอกว่าโยนไปให้พุ่นแน่
พูดพูด
โยนให้แน่
เอ้ามึงบ่กินนะมึงให้กูโยนให้ทำไม
เอาดิ
เอาไอ้ตัวนี้นี่
งำ
เอ้ยอันนั้นมันสิงโตหรือหมีวะ
เย
โอ้ยเหม็นปาก เหม็น
เออตัวนี้ก็เฮ็ดเป็นคือเขาได้ไหม
เฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
อันนั้นมันกินอย่างวะ
มันก็ยกมือใส่ดีใช่ไหม
เฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหล
อยากกินนะพวกอยู่พูดหำ
กินเนี่ยกินเนี่ย
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อยู่หำ
นี่นะครับ นี่
หนูมันอยู่ฟังฝุ่น
แหวะ ไปแล้วเหม็นโอ้ย เอาให้หลายๆรถปังสู
ตัวได้ที่เป็น
โอ้บุญยากไอ้บุญยาก
โอ้ย โอ้ยกูอยาก โอ้ผมนี่อยากให้ท่านผู้ชมหรือผมอยากให้มือถือของท่านผู้ชมนี่มีฟังก์ชันการรับกลิ่นซะเหลือเกิน
ใช่นะครับ ใครที่นอนใครที่กินข้าวอยู่นี่
กินไม่ลงหรอก
อืมหักออกมาแล้วกินมองกินไปซ้ำใดก็ออกออกมาซ้ำนั้นแล้วว่าได้
โอ้หามือ เอ้ยเอาอีกแน่
เขาเรียกว่าอัน มาทางไหนไปทางนั้นแล้ว
เดี๋ยวยกมือใส่ไหมล่ะ
มาใส่อะไรไปทั้งไหนเออ
อืม
โอ้บ่ไหวเลย โอ้เดี๋ยวขอคัดกงหนีไว้ก่อน
Two thousand years later.
ช่วงสาระ อ่าช่วงสาระนะครับ
มี มีควายภาษาอังกฤษ
มีควายนะครับภาษาวิทยาศาสตร์หรือ Exotic
Asiatic
Black Bear
Black bear
หรือภาษาบ้านเรานะครับ
เออสัตว์
ไม่ใช่
ยังเนี่ย เออสัตว์ ไทเบทานัส
มั่วล้วนๆครับหรือภาษาที่เราฟังง่ายๆนะครับเอ่อ buffalo bear ครับ
ใช่ครับ buffalo bear ครับ
สาระไม่มีอยู่จริง
ส่วนเจ้าของช่องนี้ Buffalo Human ครับ
ด็อกแม่ดิมา
โอ้
อันนี้มี
นี่คือหมีควายเอานะครับดูอ่านป้ายนะครับหมีทุกตัวโปรดทราบโปรดทำตัวอย่างสุภาพและอย่า
มีไหม
อ๋อ
อย่างอาหารกัน
มามีอันนะสิวะ
มันอ่านหนังสือออก
มีทุกตัวสุภาพ
ฮัลโหล
ตัวทำตัวสุภาพอย่างเงี้ยกัน
โอ้ยฉีค่ะ
ยกมือกันยกมือกันยกมือกัน
มันยกมือว่าเป็นน้ำมันขอกินแดงอีกแล้ว
ยกมือกัน
ขอกินหน่อยจีนูต
พูดเลย เฮ้ยว่ามันยัง
มันบอกกัดมันตรง
เฮ้ยเดินมาแล้วอ่ะ
สิงโตเดี๋ยว
เอ้าขน
เออว่าตัดคนนี้มัน
มันกล้าจับมันบ่ล่ะตัวใดเชื่อเพิ่นว่ามาจากอันนี้บ่
อุ้ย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 
บอ มันสิ
ว่าตัวมันยกมือ
อุ้ยอุ้ย
อยู่อีกกรงนึงอยู่อีกกรงนึง
ไปไหวเฮา กงเด้
อยู่อีกกรงกรงกรงเพื่อนรักษาอยู่
มันโดดขึ้นมาเนี่ย มันโดดขึ้นมาเดี๋ยวบอกว่าก่อน
มันโดดได้มันก็ออกไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่อันอันนี้
โอ้เก่งแต่ว่าหมอนี่ไหม
ใส่เพียใส่เฮียหมวก
เก่งแต่ว่าหมอนี่ไหมเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ยหมาแท้โอ้หมีแท้เนาะ
ของยังดีวะ เสียของยังดีวะบูรายนั่นเหรอ
นี่
โยนให้แม่นได้ไหมโยนให้มัน ว่ะ งำ
แน่
อ้าว
เอ้า
มันบ่ยกขาอีหลีอะ
เฮ้ยมันยกมือไหว้อ่ะ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
มันสิเอามือตบไว้
โยนโยนใส่มือ เฮ้ยโยนใส่อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง บอยโยนให้ตัวข้างหลังอีกรอบนึง อ่ะมันรู้มันรู้
โอ้
เอ้ย
โอ้ยเวนเอ้ย
มึงจะหลบหยังมาเกลือหยัง
เอาโยนใส่มือเด้อใส่มือ
เออ
บอกมันตรงมือมันออกมันของบ่กินอ่ะ
เอ
เออ
อแม่นสักทีนะคนให้อาหาร
ก้มหาเอาหาหาเอาได้พุ่นน่ะน้ำไต่เอออุ้ย
เก่งเก่งว่ะ
โอ้ขนไหมสู
โอ้ย
ไม่เห็นหัวแล้วนะ
นึกว่าขนยางได้
เบิ้งนะครับอีกตัวหนึ่งทุกคน
ไม่เจอเลย
ข้าหัน
เฮ้ย
เดี๋ยว
เออมือขนมัน
ไม่เอาสภาพเลยยางมาตกน้ำตาย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้กูรับสมัครคนภาคสัตว์
เบิดแล้วเออเออไปบ่ายๆตัวนั้น ตัวนั้นไม่ค่อยบ่ายๆก็ดี
โอ้กงนั่นอีกแล้วตี
เปิดเปิดเปิดเปิ
ดมมือเบิ่งบาดนี้
แล้วมีหมาภาษาอังกฤษว่าจังไหนน้อง
ด็อกแบร์
ดอกแบ
<laughs> แล้วมีคนเนี่ย
ฮิแมนฮิแมนแบร์ เอ้ยฮิแมนอันนั้นมันคน
Human bear ฮะฮัลโหลมัน
บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล
บายบาย
บ๊ายบาย
มันเป็นตัวนี้บ่ปะ
ตัวนี้ละ เฮ้ย
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายก่อนเร็วเออบ๊ายบาย
บาย บายบาย บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย
เว้ยบ๊ายบายเร็ว
เฮ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายไปละ โน่นโน่นโน่นปีนไปละปีนไปละหมีหมีหมา
มันที่มันที่ของกงมีเยอะมัน
อ้าวตัวนั้น
มีลิง
หมีสิครับ
ไอ้หมองมึงไทยหรือมีนี่
เฮ้ย ถ่ายดิตัวนั้นอะถ่ายดิ
นี่ขึ้นไปยัง
เฮ้ยฮัลโหล กูไปยกมือล่ะ
มันโดดบ่ได้
ฮัลโหล
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนเร็ว
เอ้ย เอ้ยจังสั่นละ
ปล่อยมือทำมีกัน
มันมีแนวกินกูไปเฮ็ด
คิดว่ามันสิออกได้บ่
มันโดดออกก็ได้นะเพราะว่ามันหนักกว่าเลย
มันมันโดดบ่ไป
โอ้ตัวนี้แม่งผมโคตรเงา
เอ้าเอ้า เอ้า เนี่ย
เฮ็ดให้มันยืน
กูเลือกเลยว่าเกิด
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายเร็ว
เอ้า ฮัลโหล
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยกยกยก ยกอย่างนี้ นี่เกียร์เอาไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ้ย
ลูกขึ้นแล้วตัวนี้
ขอหาหน่อยเฮ้ยฮัลโหลโอ้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ฮัลโหล
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็ว
เฮ้ย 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 หาหน่อยนู้เลย ไปไปต่อไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ต่อไป
อยู่นี่โคตรโดด
เดี๋ยว เรายังไม่ดูโซนนี้ เฮ้ย เอาแล้วมันจะเห็นติเสียน่ะ
เสียดำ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 ดาว
สรุปสีดาวหรือพร
เลยว่าคือกัน
เสือผ่อน
มึงเห็นไหมยาปากเอื้อนอยู่นะ
แง่
โอ้แมว
เอ้ยแมวแมวแมวยักษ์
แมวหน่อยน่ะน้อนน่ะ
แมวยักษ์ ไอ้เมืองไทยเมืองไทย
นั้น เอ้า ทำไมเสียงมึงน่ารักจังวะ
มาห้องคือแมวหน่อยแท้
แมว
หางมันคือยาวเถอะ แมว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 ยักษ์
แต่มันคำรามกันละกันละ
เออ ได้ยินอยู่บางไหน
เออว่าได้ล่ะ เป็นไงสบายดีป่ะล่ะ หืมสบายดีป่ะ แน่ป่ะช่วงโควิดมีคนหลายป่ะ
เศรษฐกิจดีบ่ในกรุง
เศรษฐกิจดีป่ะอยู่ในกลุ่ม
สิบโอ้ โอ้ยเมียเอ้ยอยู่ห่างเลย
พาตื่นแล้ว
เสียงตัวนี้
น้อง
เฮ้ย
แมวยักษ์ โอ้ยโอ้ยตัวบัก
โอ้ยเมียบักไงน่ะ
เบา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 
เหี้ยตัวเบลอเลย
เออ
อันตัวเมียติปะ
เออนี่คือความรู้นะครับเออตัวเมียจะตัวใหญ่กว่าตัวผู้ครับ
ทำไมน้องน่ารัก
เสียยันงูเนาะเหมือนงูหน่อยเลื่อยเขากงแม่งเสียโดดดง
โอ้เสียตัวบักเงี้ยน่ะ
อืม
มันยางมันดัง
ตัวนี้เถาเดี๋ยวไหนที่เถา
มึงก็ดูรอยเท้าสิครับว่าไซส์ไหน <laughs> ตัวเบลอเลยเจ็ดแมน
โอ้ตัวบักเงี้ย ตัวเนี้ยทำมาผมอยู่บ้านเลี้ยงไว้นี่
โดดลงน้ำเลย
พันอย่าง
แล้วมันไปกินน้ำ
พันล้ำดิ
มันพันฟัน
หรือบักลายตัวน่ะ
เฮ้ยไปอยู่ในโฮมเถอะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูเอ่อกรงนอกรอบ
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่ พี่เฮ้ย ไม่ใช่
เออโอ้
ฟังให้ฟังอีกเนี่ย
ยังไม่จบอีกหรอกับเสียงร้องมันเนี่ย
ตัวนี้
เอ้า
เออ
ทำมา
ยางมันน่าเห็นยังอ่ะ
ไปไปน้ำบ่กลับบ้านน้ำ
นั่นบ่ เฮ้ยเขาสั่นเรียนให้เบิ้งเนี่ย
เดี๋ยวในเบื้องเนี้ย
ว่ามันหิวเข่าบ่
มันอยากกินท้องเหรอ
หิวเข่าคักๆข่อยว่า เดี๋ยวมาทั้งหลังโอ้ยเห็นแต่
เนี่ยคือเสียโกงโอ้มันมี จับกิน
กรงด้านหลังอะดิเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะหิวเลยนะตัวนั้นนะ
อันนั้นกักตัว ตัวนั้นกักตัว
รู้สึกว่าจะหิวด้วยนะ
เป็นโควิดเจ็ดตัวนั้น
นี่มันหลายตัว
เป็นโควิดเจ็ดวัน
ตัวนั้นกัก
แมวดาวชะมดเช็ดอีน่ากลัว มีขอแลคคูนลิงกระรอก
นี่คือหน้าบ้านของก็มีเด้
อยู่ใส่ละสู เฮ้ยกรงนี้ก็บ่มีหยัง
เนาะ
ห่วงทั้งเลย
เสียงแห้งครับวะ หาผัวหรือ อ่ะ
เฮ้ยตกใจหมด
อ่ะเข้าสู่ช่วงสาระมีอยู่จริง อ่ะนักเรียน
ลิงหรือกระรอก
นี่คือลิงกระรอกนะครับ
ก็น่ารัก
ซึ่งเป็นลิงนะครับที่ไซส์ตัวเท่ากระรอกและ เป็นสัตว์ exotic นะครับหรือสัตว์เลี้ยงแปลกๆนะครับหาซื้อได้ตามจตุจักร
อ้าวแต่ตัวแจกมีอีกแล้ว
ครับ
เอาที่มาเบิ้งอย่างไรอยู่เนี่ยคือว่าจะ
เอ่อนี่คือหมีขอนะครับเอ่อไม่
มีคอมีคอแปลว่าไม่มี
ไม่เคยซื้อเองครับ <laughs> ไม่เคยซื้อเองครับขออย่างเดียว
บ่ให้แล้ว
นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนั้นกลับบ้าน
ฮะ
อืมกระบอก
จตุจักรครับ
เราใส่แต่บรถผมเนี่ย
โชดชมโชเช็ดโชเช็ด
นี่คือที่มาของกาแฟขี้ชะมด
ไม่
นะครับ
เอาอีน่ากลัวอยู่ไสวะ
เล็กคูเล็กคูเล็กคู
และคูณอยู่ใส่
เดี๋ยวแล้วคุณ
บ่เคยเห็นมัน
เอ้ยบอกเคยหานดิ
ไปแล้วคุณนี่
เด้อ
เพื่อนล่ะ นี่ตู่
เราจะอยู่ทำไมในตู้ไม่ออกมาแล้ว
ตู้
เอ้ยเป็นของน้ำไหม
เดี๋ยว
บักหน้านี่มันเป็นแห้งเนี่ยของน้ำวะ
นี่มันตู้ลำโพงนี่หว่า
นั่นแหละตู้
เป็นเบาหวานดิ
เออ แมนอยู่
เป็นเบาหวานนี่ก็ของน้ำดีถึงว่าจะได้
ขับดอก ไปวะ
เออ
ห้องน้ำอยู่ใส่
นั่นแหละ
เดี๋ยว
ไม่สายเลยอะไร
โอ้ คัดเข้าห้องน้ำ
ให้นมลุง
อ่ะหลังจากที่เราเที่ยวมาวันนี้สรุปมีสาระไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่มีครับ
ครับ <laughs> ตามนั้นแหละ สรุปคือพวกเราเป็นคนไม่มีสาระ
พระองค์รู้
จะองค์สุรา
ใช่ปะวะ ละมั้งใช่ปะ
แล้วมันแม่นบ่ล่ะ
มัน
ละมั้ง
แสดงว่ามันเป็นสัตว์ที่ไม่มั่นใจ
สรุปมันแม่นบ่
ละมั้ง
อันอันนี้มันเลี้ยเงินมาเป็นเลี้ยผายอย่างเดียว
เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงผา
อ๋อขอบคุณครับ
ตัวไม่มีคนแก่
อยากมีคนแก่ได้จะแก่
ขอบคุณครับที่แก้มุกให้ผม
โอ้มุกคุณแปลกมากเลย
ใช่ สถานีต่อไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปกินข้าวกัน
แล้วก็แล้วก็เมียบ้าน
ครับเมียบ้านไปเล่นอ่า Among Us
ไปหาน้องหนึ่ง
ไปเล่น Among Us กันดีกว่าเรา
กินเหล้าซะแล้ว
เฮ้ยสูอย่าบอกว่าสูสิไปบ้านของปอนอีกเนี่ย
แดกแม่ง ไม่มีเงินนะครับ
กลับบ้านไปเล่น Among Us ดีกว่าครับ
บีบกูทำเหี้ยอะไรสัตว์
กูมีแห้งยัง
วันนี้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ
สปอนเซอร์กี่ขวด
เอ่อไม่รู้ครับไม่ได้ซื้อ
แล้วเราพูดทำไมครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับตากล้องหุ่นหมี
ไม่ต้องพูด <laughs> ไม่ต้อง
หน้า
เฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่าง
อย่าบอกใคร มองอะไร
ทำไมมันต้องมองเรา
พวกเขามองอะไร
ทำไมมันต้องมองเราครับ
คนดังเหรอ
จะบอกว่ามองควยอะไรได้เพราะว่าขั้นมองควยอะไรเนี่ยมันมองมาหาเขาแสดงว่าเขาเป็นควย
อย่าพูดเด็ดขาดเลยนะครับ
แต่ครับ
ลิงก์ตัวนี้กูเปิดแชทเลือกกอดไอพี
เออมันคือปูนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้
ฟอลิงว่ะ ฟอลิงว่ะ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Parker Rider TH ด้วยนะครับ จะทำอะไรอีกเนี่ย เอ้ย
กับลิง
โอ้ย โอ้ย เป็นไง
ไหน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวบายแล้ว
ขอตัวระบายครับ
นะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ